ตื่นเต้นมาก ถึงแล้วค่ะเพนท์เฮาส์ของเรา
เราต้องถอดรองเท้าก่อนค่ะ
ถอดรองเท้าก่อนค่ะ
ถอดรองเท้าก่อนค่ะ
สวยมาก Oh my god สวยมาก
อยู่
คืนนี้ต้องออนเซ็นนะ
หุยไอขอไป story ก่อนนะ
ห้องนอนนี้
โอ้พี่คริสห้องนี้วิวสวยอ่ะ
วิวดีมาก พี่คริสไม่เอาห้องนั้น โอ้ยห้องนี้สวยอ่ะ
ฉันเอาห้องนี้
ห้องนี้สวย ฉันเอาห้องนี้ฉันเอาห้องนี้ฉันเอาห้องนี้นี่
เพราะ ว่าฉันเข้ามาก่อนฉันเข้ามาตั้งแต่แรกแล้วตรงนี้ก่อน
พลอยพี่คริสโตกว่าพี่คริสอยู่ห้องนี้
คนแก่คนแก่ไปนอนตรงนู่นตรงออนเซ็นนู่นไป
นี่อยากให้มาดูวิวห้องนี้จังเลยอ่ะวิวสวยมาก
จริง
เดี๋ยวคืนนี้ดูหนังเรื่องอะไรดีอ่ะ
ไม่ดูออกไปข้างนอกถ่ายรูปไม่ได้ออกไปข้างนอกถ่ายรูปพี่คริส
ก็เปิดดูหนังแล้วก็แช่ออนเซ็นแช่อยู่ในออนเซ็นดูหนังได้ด้วยไปพร้อมเพรียงกัน
แก่แก่ อย่างสวยอ่ะสวยไหมสวยเนาะเนอะไปเร็ว
ไปไหน
ไปเร็วไปเล่นสกีเร็วนานๆทีได้มาเร็ว
กลัวล้มกลัวล้มจะ
ลงไปก็โรงพยาบาลไม่เป็นไรหรอกแป๊บเดียว
ไม่ นี่ที่เนี่ยโทรลงไปบอกล็อบบี้ให้เขาจองครูให้ได้นะ
ไอ้งั้นไปเอา
ตอนนี้เลยเหรอ
ตอนนี้
พรุ่งนี้ไหมล่ะ
ไม่ได้เสียเวไม่ได้อยู่แป๊บเดียว
วันนี้เลยเหรอ โอเคงั้นหนูไปก่อนพี่ก็อยู่นี่
เออไป
พลอยไม่รอจริงเหรอ
ไม่รอ
เออไปก็ได้วะ
やってくるあなたを待ちわびている。
เล่นไม่เป็นอุปกรณ์แน่นไว้ก่อนนะคะ
รอครูอยู่
So you just go towards your ski.
ครูบอกว่าหนูเก่งค่ะ
ได้อยู่ ลองครั้งแรกอะเจ๊เขาเคยฝึกมาแล้วนิดนึง
พร้อมแล้วมั้งเนี่ย พร้อมแล้วมั้งเนี่ย
นอกจากเราจะสกีแล้วเราก็มาเดินในเมืองหน่อยแล้วกันว่าในเมืองมีอะไรบ้างพี่คริสอยู่ไหนพี่คริสไปไหนก็ไม่รู้สงสัยพักล่างอยู่หรือเล่นอยู่ก็ไม่รู้ก็เลยแยกตัวออกมา เท่าที่เดินมาก็มีแต่ร้านช้อปปิ้งให้ซื้อของสปอร์ต อยู่นั่นแหละ แล้วก็มีร้านอาหารซะส่วนใหญ่ ซึ่งร้านอาหารดูน่าสนใจมากนะ เป็นแบบพวกแก๊งเนื้อแก๊งอะไรอย่างเงี้ยสไตล์ญี่ปุ่นอะ snow ตกแรงเหมือนกันตอนนี้ ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวจะไปนั่งกินสักร้านหนึ่งกินก่อนพี่คริสก็คือแอบกินไปก่อนเลย แล้วเราก็ ค่อยไปเจอพี่คริสทีหลังเพราะว่าตอนนี้ไม่ไหวแล้วเดินก็ไม่ไหว ปากแข็ง
Let's go.
ไปกินพิซซ่าดีกว่า อันนี้แพงอ่ะ
พอพี่คริสไม่อยู่ใช่ไหม
อร่อย ไอตัวชีสอร่อยอ่ะ
近所プライドとのカードの。
รวมก็คือเป็นเมืองเล็กๆแหละ แต่ถามว่าเจริญไหมก็ ไม่แย่นะ ถือว่าใช้ได้เลย คือพอยคือเราสามารถไปไหนต่อไหนได้โดยที่ เราไปแบบที่ฟรีได้เพราะว่ามันเป็นแบบ
เฮ้ยพี่กบพี่กบ
แต่พี่สาวเราก็คือชอบการแบบว่าจ่ายตังค์ ซีก็ เป็นแบบแท็กซี่ส่วนตัว เพราะว่ามันคือระดับคุณคริสหอวังไหนๆก็คือมีคนขับรถแล้ว แล้วก็คือแวะรับไปเลยจ้ะ บุญ บุญหล่นทับ
ยืนถ่ายอะไรกันกลางถนนจ๊ะ
ตอนแรกคือไปกินจะไปเข้าไปกินร้านอาหารแพงพี่คริสไม่อยู่
ออก
พี่คริสไม่อยู่แล้วนะเอาพี่คริสไม่อยู่
พี่คริส ก็เลยไปกินพิซซ่าถูก
ก็เลยไปกินพิซซ่าแทน
Let's go.
จะออนเซ็นไหมงั้นอะนี่ดูเขาเปิดไฟอะไรน่ารักมากเลยข้างนอก
พี่คริสออนเซ็นเลยตอนเนี้ยร่างแรกแล้วจะอยู่อย่างเงี้ย
snow ตกหนักมาก snow ตกหนักมาก
私はちょうど何が。
ไปเลยลองดูแบบเมื่อวานอะตรงยาวๆแล้วก็เลี้ยวเลี้ยวเหมือนเมื่อวาน ใช่ ไปอีก เออ
เฮ้ยเน้นแป้งไว้เฮ้ย
ถึงแล้วค่ะไซกะค่ะ
ร้านปิ้งย่างอ่ะ
ร้านปิ้งย่างเขาเรียกว่าอะไรคะภาษาญี่ปุ่น
อีซากายะ
อิซากายะค่ะ
สลัดเต้าหู้
สลัดเต้าหู้
ใช่ค่ะ แต่ว่าถ้าพูดภาษาญี่ปุ่นเราก็จะเรียกว่าโทฟุซาราดะซึ่งเต้าหู้เนี่ยดูเผินๆเหมือนเต้าหู้ทั่วไป แต่เขาใช้น้ำจากภูเขาไฟโยเตะอ่ะซึ่งเป็นน้ำ mineral น้ำแร่ในการทำเต้าหู้นี้
อืม
มันก็จะแบบให้
ได้แล้ว
texture ที่แบบละมุนแบบละลายในปากไปเลย
อืม ไม่
ปัญหาของหนูคืออะไรบ้างตอนเนี้ย
อะไรคะ
โต๊ะสูงไปจ้าอยากนั่งตรงนี้
<laughs>
ร้านนี้คือแบบเป็น local favorite ด้วยนะ เป็น hidden gem
จริงเหรอคะ โอ้
local favorite คนไทยเวลามา small group นะคะสงสารคนญี่ปุ่นนิดนึง
อืม อร่อยมาก
ไหนจริงเหรอ
อร่อยมาก
Oh my god อร่อยมาก
อร่อย
โอ้ยลืมบอกไปว่าก่อนกินต้องพูดว่าอิตาดากิมัส
อิตาดากิมัส <laughs> อันนี้คือเกี๊ยวซ่าหนังไก่นะฮะ
คนอื่นกินได้เลย
อืม
สั่งเพิ่มสั่งเพิ่ม
อันนี้คือโอนิกิริค่ะ อารมณ์ BNK เนอะ
โอเคค่ะร้านชื่อไซกะ
ไซกะ
สั่งง่ายแล้วก็ของกินอร่อยเยอะมากหลายอย่าง
ใช่
ราคาไม่แพง
แต่ก็ถือว่าเพราะว่าอาหารก็อร่อยนะ
อร่อย
หลายสิ่งหลายอย่างที่อร่อย แต่อันที่รู้สึกว่าปลื้มสุดคือสลัดเต้าหู้ อันนั้นคือพีคสุดต้องสั่ง
สลัดเต้าหู้คือดีมากจริงๆคือละมุนมาก
สำหรับคนชอบกินผักนะ
ใช่อีกอันนึงของคริสที่คริสชอบนะยำแตงกวาของเขา
นี่ก็ผักอีก
คือแตงกวาอร่อยมากผักอีกแล้วก็อีกอันนึงที่แบบพีคมากพีคมากพีคมากคือมันฝรั่งชีส
อันที่เป็นหนังกรอบๆอ่ะแบบว่าห่อไส้อ่ะอันนั้นก็อร่อยชอบเต็ม10ให้ 8ชอบบรรยากาศด้วย
พี่คริส อ่ะไปกลับบ้านนี่นะคะคุณพิมมี่ก็ไปเอารถมารับเรียบร้อยแล้วบอกแล้วว่าดูแลดีมากค่ะ
พี่เก่งด้วย หนาว อ่ะโอริกามิ
ใครจะมา
destination นะคะจำไว้เลยค่ะ
Origami Destination นะคะเขาแบบช่วยดูแลทุกอย่างแค่นั้นแหละจะบอกว่าเขาเป็นทัวร์ก็ไม่ใช่ทัวร์ exactly จะบอกว่าเขาเป็นโรงแรมเขาก็ไม่ได้มีโรงแรม แต่เขาดีทุกอย่างแค่นั้นแหละ